สวัสดีครับวันนี้นะครับผมจะมาให้ดูกระทะนะครับ จะมาให้ดูความแตกต่างระหว่างกระทะเหล็กนะครับ กับกระทะสแตนเลสนะครับ ว่ามันแตกต่างกันยังไงนะครับ ข้อดีข้อเสียของมันเป็นแบบไหนนะครับ วันนี้ผมก็ไปซื้อตัวนี้นะครับ ตัวนี้เขาเรียกว่ากระทะนะครับ กระทะสแตนเลสนะครับ อันนี้ผมไปซื้อที่ห้างบิ๊กซีมานะครับ ช่วงลดราคานะครับ ราคาปกติก็หลายร้อยอยู่นะครับ แต่ว่ามันลดราคาเหลือ199ตัวนี้นะครับ ก็เลยเห็นนะครับว่ามันมีประโยชน์นะครับ เพราะว่าถ้าเราจะซื้อในช่วงราคาเต็มแล้วก็เสียดายตังค์เพราะตังค์ไม่มีนะครับ ตังค์มีน้อยนะครับและชอบทำอาหารลงคลิปด้วยนะครับ ก็เลยซื้อมานะครับ ก็เลยมาทำคลิปนะครับ เผื่อที่ผู้ที่ติดตามผมหรือว่า ติดตามช่องนะครับ เพื่อดูคลิปของผมนะครับ ก็จะได้มาดูเป็นวิทยาทานว่าเอ๊ะทำยังไงดีเลือกยังไงนะครับ มาให้ความรู้กันก็คือว่าความแตกต่างของกระทะสแตนเลสนะครับ กับกระทะเหล็กนะครับ ก็มีอยู่อย่างแรกนะครับ อันนี้เป็นกระทะ เขาเรียกว่ากระทะสแตนเลสนะครับ ตัวนี้เป็นเขาเรียกว่ายี่ห้อ ล็อกเก็ตนะครับ ก็เป็นยี่ห้อจรวดนะครับตาจรวดนะครับ นี่ครับไทยของบริษัทไทยสแตนเลสสตีลนะครับ นะตัวนี้นะครับ ตัวนี้นี่ครับ เขาก็จะมีตะหลิวให้นะครับ ด้ามดำนะครับ กระทะด้ามก็32เซนติเมตรนะครับ ยี่ห้อล็อกเก็ตนะครับก็หรือว่าตาจรวดนั่นเองนะครับ บริษัทไทยสแตนเลสสตีลนะครับเป็นผู้ผลิตนะครับ ถ้าดูไม่ผิดนะครับนี่ครับเขาบอกว่าบริษัทไทยสแตนเลสสตีลนะครับ นะครับ ถ้าพูดผิดพูดถูกก็ขออภัยด้วยนะครับ ทีนี้ก็จะมาดูด้านในนะครับ ตัวนี้เขาบอกคุ้มค่าคุ้มราคานะครับ ด้ามจับแบ็กกะไลท์นะครับ ด้ามจับแบ็กกะไลท์ก็คือว่าทนความร้อนนะครับ ก็คือหมายความว่า ถ้าเกิดเราใช้งานกระทะนะครับ ตัวนี้มันจะไม่ละลายนะครับ หรือว่าใช้งานได้ปกตินะครับ เพราะว่ามันเป็นแบ็กกะไลท์นะครับ โดนความร้อน นิดๆหน่อยๆนะครับเวลาเราไปพิงกับเตา มันก็จะไม่ละลายง่ายๆนะครับ แต่ถ้าเป็นพลาสติกธรรมดาเวลาพิงกับเตามันจะเละเลยนะครับ อันนี้คือข้อดีของด้ามกระทะซึ่งเป็นแบ็กกะไลท์นะครับ แล้วก็เขาบอกว่าผลิตจากสแตนเลสนะครับ นี่ครับ ตัวนี้ผลิตจากสแตนเลสนะครับ ข้อดีนะครับมาดูกันก็คือว่า 1 ด้ามแบกกะไลท์นะครับนี่ครับ2นะครับ ตัวเป็นเลสครับสแตนเลสก็รู้กันดีอยู่ว่าสแตนเลสนะครับ มันไม่เป็นสนิมนะครับ ถึงว่ามันจะเป็นมันก็ต้องใช้เวลานานๆมากๆครับ หรือแทบไม่เป็นเลยนะครับ นี่ครับประมาณ 99% แทบจะไม่มีสนิมแล้วนะครับ ใสนะครับแวววาวงามนะครับ สวยงามนะครับ นี่ครับ แต่ว่าเดี๋ยวมาดูกระทะเหล็กนะครับ นะครับ นะครับ กระทะเหล็ก ที่ใช้ทำคลิป ทั่วไป อันนี้กระทะเหล็กนี่ตัวนี้นะครับ ด้ามจะเป็น ด้ามไม้นะครับ ข้อดีก็คือว่า เพราะว่าเราก็ไม่ใช่ว่าจะเอาด้ามตัวนี้ไปเผาไฟนะครับ จากการใช้งานมาหลายปี ก็ไม่เห็นมันเป็นอะไรนะครับ อันนี้เป็นกระทะเหล็กนะครับ ด้ามจะมีน็อตยึดอยู่หนึ่งตัวนะครับ เวลามันมีปัญหาเราก็สามารถเอาไม้นะครับ มาเหลาเสียบขันได้ ไม่มีปัญหานะครับ การเปลี่ยนด้ามก็ถือว่าง่ายอยู่นะครับ นี่ครับ อาจจะง่ายกว่ารุ่นอื่นๆด้วยซ้ำนะครับ ที่ทำการเคลือบพลาสติก หรือว่าแบกไลท์มานะครับ บางทีเราจะเปลี่ยนด้ามเราก็ไม่สามารถเปลี่ยนได้หรืออาจจะเปลี่ยนยากนะครับ แต่ตอนนี้หาไม้นะครับ เหลาเสียบขันน็อตตัวหนึ่งจบนะครับ จับถนัดมือนะครับ ไม่ร้อนนะครับ เพราะเป็นด้ามไม้นะครับ นี่ขนาดหลายปีมันก็ยังไม่มีปัญหานะครับ จับไม่ร้อนนะครับ ก็เห็นหลายคลิปอยู่ที่ผมใช้ตัวกระทะนี้นะครับ นี่ครับ ด้านในนะครับ นี่ครับ บางคนถามมันเป็นสนิมหรือเปล่า ถ้าเราล้างดีๆนะครับ แล้วเช็ดสะอาดสะอาด หรือว่าทาน้ำมันบางๆไว้นะครับ มันก็ไม่มีปัญหานะ เพราะว่ากระทะแบบนี้นะครับ เอาทำผักบุ้งไฟแดงนะครับ ทอดไข่ผัดต่างๆนะครับ มันทำได้สะใจนะครับ แตกต่างกับพวกที่ว่าเคลือบมาบางทีเราใช้ตะหลิวนะครับ ต้องค่อยๆเบาๆ ต้องซื้อด้ามที่มันเป็น กันรอยนะครับ ด้ามไม้นะครับ มันไม่สะใจนะครับ ผมชอบตัวนี้เพราะว่าสามารถเอาตะหลิวนะครับคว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 บไปเลยนะครับ ไม่ต้องกลัวเป็นรอยนะครับ ถามว่าเป็นสนิมไหมเนี่ยนี่มาให้ดูเลยนะครับนี่ครับกระทะเหล็ก มันไม่ได้เป็นสนิมง่ายๆอย่างที่คิดนะครับ เพราะว่ามันผ่านการใช้งานมันก็จะมี เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้นะครับ เคลือบไว้นะครับดำๆนะครับเขาเรียกว่ามันขรึมๆนะครับ แบบมืออาชีพนะครับ นี่ครับ ใช้ทุกวันนะครับ นี่ครับ มันก็ไม่ใช่ว่าเกิดสนิมแดงขึ้นง่ายๆนะครับ แต่มันมีข้อเสียอย่างคือมันไม่สวยงามเฉยๆมันไม่เงาเหมือนกระทะสแตนเลสเฉยๆนะครับ ส่วนด้านล่างนะครับ ก็เป็นแบบนี้นะครับ มันก็มีสนิมขึ้นมั่งนะครับ เพราะว่าเราล้างนะครับ นี่ครับ เป็นสนิมขึ้นมั่งนะครับ แต่เราไม่ได้ทำอาหารด้านหลังนะครับ เพราะ ว่าเราทำก็ทำด้านหน้านะครับทำตรงนี้นะครับ มันก็จะมี เขาเรียกว่า น้ำมันฟิล์มน้ำมันบางๆ ฝังอยู่ในเนื้อนะครับ เคลือบไปด้วยนะครับทำให้มันไม่เกิดสนิม ง่ายๆ เหมือนด้านหลังนะครับ เนี่ยพอด้านหลังเราโดนไฟนะครับ ก็จะมีสนิมนะครับนะครับ เกิดสนิมขึ้นบ้างเป็นบางจุดนะครับ แต่ก็ไม่ทำให้มันมีปัญหาได้ เพราะว่า เราใช้ด้านนี้นะครับ เนี่ยเราก็ทาน้ำมันบางๆ ถ้าเราไม่ทาบางๆเราก็ เวลาเราล้างทำความสะอาดเราก็เช็ดให้แห้งครับ แขวนไว้นะครับ ครับ ส่วนใหญ่ก็ไม่มีปัญหานะครับ ใช้ได้นะครับ ใช้ดีนะครับ ตัวนี้ใช้ดีนะครับ เห็นหลายคลิปนะครับ ผมทำคลิปอยู่นะครับ ก็จะทำให้ดูเยอะมากนะครับ ทั้งทอดไข่ทอดอะไรไม่ติดนะครับเนี่ย นี่ครับ นี่เลยนะครับ อันนี้กระทะสแตนเลสนะครับคลิปหน้าจะมาเอามาทำอาหารนะครับ ข้อดีก็คือ มันไร้สนิมนะครับเงางามทำความสะอาดง่ายนะครับสวยงามมากนะครับตัวนี้นะครับ ถ้ามันไม่ลดราคาผมก็ไม่กล้าซื้อนะครับมันก็แพงนะครับถ้ามันลดมา199ปุ๊บผมชอบของที่มันลดราคานะก็เลยตัดสินใจซื้อเลยนะครับเพื่อเอามาทำอาหารนะครับ เพราะผมชอบทำอาหารนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับมาให้ดูนะครับความแตกต่างระหว่างกระทะสแตนเลสนะครับกับกระทะเหล็กนะครับก็มี ตามที่ผมได้คุยไปนะครับ ไม่มีอะไรมากนะครับ ถ้าชอบความงดงามสวยงามไร้สนิมก็ตัวนี้นะครับถ้าชอบแบบเหล็ก ก็แบบนี้นะครับความแตกต่างก็มี ความสวยงามแล้วก็ความไร้สนิมนะครับแค่นั้นเองครับไม่มีอะไรมากนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็มานำเสนอนะครับ ความแตกต่างของกระทะนะครับ ก็แค่นี้ก่อนนะครับฝากกด Subscribe หรือว่ากดติดตามช่องผมด้วยนะครับสวัสดีครับ